หรือจะมีข่าวดีนักแสดงลองชุดแต่งงานแล้วพร้อมแท็กหาแฟนไฮโซลงรูปคู่แฟนปีละครั้งก็ทำเอาทั้งโซเชียลแตกตื่นเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวปันปันสุทัตตาที่ล่าสุดควงแขนแฟนหนุ่มรุ่นพี่ที่อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี อย่างไบร์ทอานันท์ไปร่วมงานแต่งงานสำหรับโพสต์นี้ทั้งคู่นั้นแต่งตัวสวยหล่อโดยปันปันระบุแคปชั่นว่าออกงานคู่บ้างปีละรูปนิดนึงโดยล่าสุดในอินสตาแกรมสตอรี่ของปันปันได้แชร์คลิปหลังที่ได้ลองชุดแต่งงานพร้อมแคปชั่นว่าขอลองบ้างและแท็กโพสต์ดังกล่าวไปหาแฟนหนุ่มซึ่งก็มีเพื่อนดาราและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวโมเมนต์หวานที่นานๆทีจะโชว์ให้โลกเห็นสักทีของทั้งคู่กันอย่างมากมาย